ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
Saturday ครับ
Saturday
วันเสาร์เจอกันอีกแล้ว
ถ้า Saturday ก็สี่โมงเป็นต้นไป ถ้า Monday through Friday ก็เวลาบ่ายโมงสี่สิบนาที
อ่า
แต่ถ้าอยากหา Sunday ต้องไปร้านไอศครีมนะครับ
น่า
โอ้ทีนี้อร่อยเลยนะซันเดย์ไอศครีมเนี่ยอร่อยเลย
ไอศครีมซันเดย์
หรือเอาซันเดย์มานั่งกิน Saturday แล้วดูเราก็ได้นะครับ
อ่
มันก็จะมีความ
นี่คือความสุขที่เราตั้งใจจะมอบให้
า
ครับ
อย่างเต็มที่เลยอย่างในวันนี้ก็เหมือนกันนะฮะไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้มีปัญหากันเยอะเขียนปัญหามาถามกันนี่โอ้โหวุ่นวาย
ถูกต้องครับ
ไม่จริงๆแหละ
ที่บริษัทเนี่ย จดหมายเต็มไปหมดเลยอาจารย์ครับอาจารย์จะตอบไหวเหรอครับ
ครับ
ไอ้จดหมายนะมันไม่ใช่จดหมายนะคุณไตรภพ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
อะไร
มัน
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
เป็นค่าน้ำค่าไฟคุณไปจ่ายเขาหรือยัง
อ๋อที่เต็มที่เต็ม
ไอ้ที่เต็มตู้น่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่จดหมายรายการ
อีกอีกเดือนเดียวเขาจะยกหม้อไปแล้วนะ
อาจารย์ไม่ใช่จดหมายที่เขามาไม่ใช่ค่าน้ำค่าไฟ
ไม่ใช่ จดหมายก็ต้องมีสแตมป์สิ
เออ
อันนี้มันบอกว่าอะไรอะไรใบโปรดชำระหนี้อะไรสักอย่าง
โอ้ อาจารย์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 ตอบจดหมายนะ
เออ
อาจารย์
อัน
ครับอาจารย์อาจารย์
แล้วอาจารย์มาพูดออกทีวีอย่างนี้
อย่า
เออ
เดี๋ยวคนก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง
อย่าอย่า
เออ
อะสิ
อย่าว่าปัญหามี
เอาใครจะเอาเรื่องเล่นมาพูดล่ะ
เอา
อย่าว่าปัญหาจะมีท่านผู้ชมที่ออฟฟิศก็มีปัญหาว่าจะไปจ่ายที่ไหนดี
อ่
เอา
เออ
า
ขอติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปจ่ายเดี๋ยวไปจ่ายไปจ่าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
สองเดือนแล้ว
ว่า
พอพอเขาจะมาถอดหม้อนี่บริษัทบอล
ทำไม
อืม
ดูหน้าผมด้วยผมไตรภพ
โอ้โห
ครับผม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 จบ
อ่ะยังไงเอาไป
พอเดือนที่สองเข้ามาพอเดือนที่สอง
เดือนสองมาปุ๊บก็คุณจะมาถอดยังไงบอกผมผมชำระเดี๋ยวผมชำระ
อืม
ดูหน้าผมแล้วผมไตรภพ
เออ
พอ
ก็ก็แบบอ๋อครับผมครับผม
ก็
พอเดือนที่สามเดือนที่
ไป
เดือนที่สามมาใ
สาม
ครับ
ห้สามไตรภพก็เอาไม่อยู่
ถอดถอดหม้อเลยไม่ต้องห่วงตังค์มี
อืม
จ่ายไป
ใครนะ
ก็จ่ายไปก่อนดิ
ใจร้อนอ่ะผมเป็นคนใจเย็น
จ่าย เออทำไมอ่ะ
เวลาไปกินข้าวสี่คนจำไม่ได้เหรอที่ไปญี่ปุ่นมา
เออเออ
เออเออเออ
ครับ
นี่เป็นคนใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นมาก
ยัง
ทำไมอ่ะ
ขนาดคนอื่นนี่ลุกจะเช็คบิลจะกลับกันแล้วหนูยังนั่งนิ่ง
ไงครับ
อืม
เออ
จนไม่ไหวพี่อ้อใจร้อนจ่ายไปก่อน
จ่ายก่อน
อ๋อ จ้า
คุณณวัฒน์ใจร้อนสุดจ่ายคนแรกเลย
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวนี้ทริคต่อไปนะเดี๋ยวเจอ
เออ
อ่า
เออ
ใจเย็นกว่า
ใจเย็นใจเย็น
เออ อ่ะตอบจดหมาย
จดหมายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 คุณผู้ชายทั้งประเทศ
อืม
อ๋อ
พวกคุณเคยรู้บ้างไหมว่าเวลาที่เราบอกรักเมียเนี่ย ผมรักคุณ
อืม
พวกเธอรู้สึกยังไงกันบ้าง
เออ
คุณเคยรู้บ้างไหม
ผมพูดผมเคยพูดผมเคยพูด
ผมแอบไปสำรวจมาครับ
เออเออ
ลองฟังดูนะครับ
เออ
ครับ
ภรรยาที่อายุยี่สิบปีขึ้นไป
อ่าอ่า
จะตอบว่าหลังจากที่เราบอกว่าผมรักคุณอายุยี่สิบปีขึ้นไปก็จะตอบว่าฉันก็รักคุณค่ะ
ผมรักคุณ เออ
เออสวีทสวีทสวีท
ชื่นใจ
อันเนี้ยจำได้ลางๆอันนี้เออจำได้ลางๆ
อ่า เวลาเวลาเราบอกรักผู้หญิงแฟนเราเนี่ยอายุสามสิบปีขึ้นไปเราเราบอกว่าผมรักคุณ
เออ เขาจะตอบว่า
เขาจะตอบว่า เมื่อคืนคุณดื่มหนักมาใช่ไหม
อ๋อ เออเขาหาว่าเราพูดไปเรื่อยเปื่อย
อ่าเอ้ยเอ้ยดื่มหนักมาหรือเปล่าเออพอหลังจากที่อายุสี่สิบปีขึ้นไป
อ่าอ่าอ่า พอเสร็จ อ่ะ
ครับ
อืม
เขาจะตอบเราว่าเราหลังจากที่เราบอกว่าผมรักคุณเขาจะตอบมาว่า
รักคุณ
คุณไม่สบายหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้
หาว่าเราผิด
เขาไม่เชื่อ
อ๋อเขาไม่
ปกติแล้ว
เลยเขาเนื้อเราผิดปกติไปซะแล้วเออ
เชื่อไง ช่วงอายุห้าสิบปีพอเราบอกว่าผมรักคุณเขาจะตอบมาทันทีว่า
อืม
พูดผิดคนหรือเปล่าไอ้แก
โอ้
อ้าว
อา
โอ้โห
ชัดเจนมาก
เออ
ช่วงอายุหกสิบเวลาเราบอกรักผู้หญิงว่าผมรักคุณเขาตอบมาเลยว่าว่างมากใช่ไหมไปหาอะไรทำไป
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าผู้หญิงอายุเจ็ดสิบปีเนี่ยเวลาเราบอกรักเขาว่าผมรักคุณเขาจะตอบมาเลยว่าเขาจะไม่ได้ตอบมาแต่เขาจะรีบโทรหาลูกบอกว่าพ่อแกไม่สบายรีบพาไปโรงเรียนไอ้ไปโรงพยาบาลหน่อย
เฮ้ยโรงพยาบาล ไปโรงเรียนทำไม
โอ้โหทำไม
พ่อแกไม่สบายรีบพาไปโรงพยาบาลด่วน
เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ใจร้ายมากเลยนะ
เออ พออายุแปดสิบปีขึ้นไป
ครับ
เวลาเราบอกว่าผมรักคุณ
อ่า
เขาจะพึมพำพึมพำแหมแหม ไอ้แก ลืมกินยาอัลไซเมอร์ใช่ไหมเนี่ยมึงเนี่ย
อ่า
ไอ้เหี้ย
โอ้ย เขาก็เลยถามมาว่าแล้วพวกคุณอยู่ในช่วงไหนครับคุณอยู่ในช่วงไหนครับ
ผมเล่าให้คุณฟังคุณอยากจะรู้กันใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ภรรยาผมไม่ได้เป็นเหมือนผู้หญิงพวกนี้เลยสักคน
จริงป่ะ
ตั้งแต่ผมยี่สิบอันนี้พูดตรงๆเลย
อืม ครับ
จนมาถึงเดี๋ยวนี้ถ้าผมบอกว่าผมรักคุณผมจะได้รับคำตอบเดิมเสมอ
คำตอบว่า
ว่า
และเป็นคำตอบที่ผม อยู่ในใจ
โอ้
บอกตรงๆบอกตรงชีวิตคู่มันต้องมีความสุข
อบอุ่นจังเลยอ่ะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างไม่รู้ผมว่าคุณต้องทำตัวให้ได้อย่างนั้น
เนี่ย ครับเวลาสมมติว่าอาบอกว่า
ครับ
ผมรักคุณ
แตงผมรักคุณเขาจะตอบมาว่า
อืม เพ้อเจ้อ
ว่า
เออตอน เขาจะบอก เขาจะบอกทุกครั้ง
เดี๋ยวตั้งแต่อายุยี่สิบเลยเหรอ
เขาจะบอกทุกครั้ง
โอ้ตายแล้ว
ว่าเพ้อเจ้อ
เออ
เขาจะเขารักเขาเป็นคนรักษาคำมั่นสัญญาได้ดีมาก
เออมีหน้าล่ะ
จนเดี๋ยวนี้เขาก็ยังบอก
ทุกวันนี้เวลาอาคุยกับใครอะ
ว่า
ครับ
เพอเจอมาคนเดียวไม่เข้าใจ
เพ้อเจ้อเพ้อเจ้อแล้วก็ถามอะไรมาบ้าง
เขาบอกว่าจะไปจังหวัดเพชรบุรีจะกินอะไรถือว่าไม่ผิด
เออ
โอเคถ้าไปจังหวัดเพชรบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้
อืม
ถือว่า
ถือว่าผิด
ร้านนุชทอดมันจังหวัดเพชรบุรีเข้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับจะเจอสามแยกอุทยานสวนเฉลิมพระเกียรติจากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าถนนคีรีรัตยาแล้วตรงไปเรื่อยๆประมาณสองร้อยเมตรจะเจอวัดข่อยอยู่ด้านซ้ายร้านจะอยู่ตรงข้ามวัดพอดี มาจังหวัดเพชรบุรีถ้าไม่กินขนมจีนทอดมันที่ร้านนุชทอดมันถือว่าผิด ร้านนี้ขายมานานถึงเจ็ดสิบปี
โอ้โห
เริ่มต้นรุ่นที่หนึ่งโดยคุณยายนาคขายอยู่ที่ตลาดริมน้ำรุ่นที่สองก็คือคุณแม่มาหาบขายต่อจากนั้นก็เป็นรุ่นที่สามพี่สาวแล้วก็มาถึงรุ่นที่สี่คุณนุช ซึ่งขยับขยายย้ายร้านมาแล้วหลายครั้งนะครับจนในที่สุดย้ายมาอยู่ที่หน้าวัดข่อยจนถึงปัจจุบันถ้ามาจังหวัดเพชรบุรีไม่กินขนมจีนทอดมันที่ร้านนุชทอดมันถือว่าผิด วิธีทำ นำปลาอินทรีเนี่ยมาบด ปั้นและนวดกับเครื่องแกงพอเนื้อปลาเหนียวได้ที่ก็นำใบกระเพราเนี่ยลงไปผสมจากนั้นก็นำไปทอดโดยใช้ไฟร้อนปานกลางพอได้ที่ก็ตักเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มกึ่งซีฟู้ดทานกับขนมจีนและห่อหมกก็จะได้รสชาติความแซ่บแบบคนเพชรแท้ๆเคล็ดลับใช้ปลาอินทรีเพราะจะไม่มีกลิ่นสาบโคลนเหมือนปลาน้ำจืดน้ำจิ้มเนี่ยจะต้องได้รสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด และที่เรียกว่ากึ่งซีฟู้ดเพราะจะไม่ใช้มะนาวแต่ใช้น้ำส้มแทน ขนมจีนทอดมันเนี่ยมีหลายชุดหลายแบบให้เลือก ชุดที่เห็นเนี่ยนะครับทอดมันยี่สิบชิ้นหนึ่งร้อยบาทขนมจีนจานละสิบบาทห่อหมกห่อละยี่สิบบาทร้านนุชทอดมันจังหวัดเพชรบุรีตรงข้ามวัดข่อยเปิดสิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงหยุดทุกวันพุธและวันพฤหัสจริงๆเนี่ยโทรจองก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องรอคิวนานเพราะว่าคิวยาวมากตั้งแต่เปิดร้านแต่วันนี้ลัดคิวมาอยู่ในสตูเราเลยครับ
นี่เลยนะฮะวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะเอาขนมจีนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ
ครับผม
นี่เลยนะครับ
อ่า
ผมชอบใจมากเพราะผมเกิดมาก็ไม่เคยกินและใส่น้ำจิ้มนี่นะ
ครับ
น้ำจิ้มนี่ครับลงไปที่ขนมจีนอย่างนี้นะครับ
ครับ คุณต้องกินกับขนมจีนด้วย
นี่ผมใส่ไปนะครับ นี่ครับแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็เอา
ครับ
ครับ
ทอดมันเนี่ยนะฮะมากิน
ครับ อ๋อ
ด้วยกันผมว่ามันแปลกดีมากตอนแรกผมคิดว่าเขาคงจะอยากขายขนมจีนก่อน
ครับ
ครับ
แล้วในที่สุดไปเจอทอดมันเข้า
แล้วเสร็จแล้ว
ก็เลยเอาทอดมันกับขนมจีนมาขายด้วยกันซะเลยให้มัน
ไม่ใช่เขาเริ่มต้นจะขายทอดมันก่อน
อ๋อเหรอครับโอเคครับ
แล้วขนมจีนมาเป็นตัวผสมต่อครับ
ท่านผู้ชมร้านที่มีตำนานตั้งเจ็ดสิบกว่าปีแล้วท่านไม่ไปผมบอกตรงๆว่าถือว่าผิดจริงๆถ้าเวลาถ้าเกิดไปแล้วไปที่วัดข่อยแล้วอย่างน้อยผ่าน
ครับ
อร่อย
ท่านต้องไปทาน
ฮะ
มันเป็นตำนาน ในประเทศซึ่งสามารถทำให้ร้านอาหารอยู่คงได้ประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยปีหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปผมว่าประเทศนั้นสุดยอดขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีเขาจะยังคงอยู่เราต้องช่วยกันรักษาแบบนี้ด้วยเหมือนกันเห็นไหมครับผม
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
ลองทานบ้างนะครับ
เด็ดดวง
น้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาสามารถราดเหมือนคล้ายๆกับน้ำกินกับขนมจีนเหมือนน้ำน้ำน้ำยาน้อยๆ
ครับ
ใช่ครับ
แต่รสมันจะเปรี้ยวหวาน
แล้วมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแบบรสซีฟู้ดนะฮะ
ใช่
ไปเพชรบุรีก็อย่าลืมแวะไป
ครับน้องนุชร้านนุชทอดมันจังหวัดเพชรบุรีครับ
นะ ครับ
ยืนยันการันตีตรงนี้
ครับ
ไม่กินถือว่าผิดจริงๆเพราะมันอร่อยและแตกต่าง
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ อร่อยมาก แกงกะเหรี่ยงหมูดำ
คือมันรอกี่ชั่วโมงอ่ะหนูอยากรู้
สาม
สมุนไพร
ครับ
ทุกอย่างมันรวมอยู่ในนี้
เออใช่แล้วมาแล้วสองชั่วโมงมาแล้วสองชั่วโมงมาแล้ว
อืมอืมอ๋อเหรอเหรอพอใส่ปากปั๊บ
ปั๊บ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ่าด้วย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 
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมาเลย
สับตะไคร้เหรอ สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน